สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงต้อยแล้วก็สวัสดีพี่เพนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ครับผมครับ
ค่ะ
พี่ต้อยกับพี่เพนวันนี้มารับรถที่โชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะอยากจะสอบถามค่ะ
ครับ
พี่ต้อยซื้อรถกับพี่พิมพ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีฮะเพราะว่าน้องเขา ให้บริการดีแล้วก็ตอบคำถามเราได้ ชัดเจน
ค่ะแล้วก็ตัวรถไปดูมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตัวรถโอเคฮะใช้ได้ทุกอย่างที่ สั่งติดตั้งไปก็เรียบร้อยดีไม่มีปัญหา ครับ
ขออนุญาตสอบถามพี่ต้อยอ่ะซื้อคันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะ
ซื้อไฟแนนซ์ฮะแต่ว่าดาวไปดาวสูง
ดาวสูงใช้การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
ครับ
ไม่นานค่ะ
รู้หมดเลย
เพราะเป็นชื่อพี่
ประกอบอาชีพอะไรคะพี่เพน
แล้วธุรกิจส่วนตัวค่ะ
เอาเผื่อใครเขาอยากสนใจเบื่ออยากมาเป็นลูกค้าด้วยทำเกี่ยวกับอะไรคะพี่
ค่ะ เป็นห้องเช่าค่ะ
เป็นห้องเช่าอยู่อยู่แถวไหนคะไกลไหมคะ
ค่ะ ไซน้อยค่ะ
อยู่ไซน้อย
ก็ไกลนะคะ
มีห้องเช่าแล้วก็มีสวนบอนสี
<laughs> ค่ะ
ส่วนบอนสีอ๋อ
ครับ
ค่ะ
ทำบอนสีด้วย
ครับ
ค่ะ
อ๋ออาจิคงต้องไปเป็นลูกค้าแล้วค่ะ
ครับ
เชิญค่ะยินดี
โอเค ใครสนใจห้องเช่าก็สอบถามหลังไมค์กันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวติดต่อให้ทางฝั่งพี่
<laughs> แต่
ห้องเช่าส่วนมากก็จะเต็มฮะตอนนี้ที่มี
พิมพ์ติดต่อให้
ลูกค้ามาเรื่อยๆคือบอนสีขายดิบขายดี ครับ
อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เลยค่ะแล้วก็การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็โอเคนะ ประทับใจเออแต่น้องพิมพ์เขาก็ดูแลดีนะเออเขาใจเย็นมาก
ค่ะ
<laughs> ได้ได้
แล้วก็ ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะ
คือยี่ห้ออื่นเราก็เคยใช้มาหมดแล้วฮะแล้วก็ฟอร์ดเนี่ย
ค่ะ
ก็เคยใช้ แล้วก็ยังยังชอบอยู่แต่ว่าสมรรถนะ สมรรถนะดี การขับการขับก็ทั่วๆไปก็ถือว่าดี แต่ว่าการ ที่ที่ติดใจมากที่สุดเลยจุดแรกก็คือ การทรงตัวของรถดี
การทรงตัวสมรรถนะของรถ
นะฮะ สมรรถนะนะฮะดีแล้วก็
ก็ ชอบเรื่องเอ่อเอ่อเทคโนโลยีเออซึ่งยี่ห้ออื่นยังไม่มีเนาะเออถ้าเทียบระดับ
เทคโนโลยี อ่า
ค่ะ
เดียวกันนะนะอ่า
คือเทียบในราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
เออเราได้อะไรที่มากกว่าดีกว่า
อ่า
อ่า
แล้วก็ไว้ขนบอนสีให้ลูกค้าด้วย
ก็ใช้รถอีกคันฮะ
<laughs> อ๋อคั
อัน
<laughs>
นนี้เป็นแบบส่วนตัว
นี้เอาไว้ เอาไว้ใช้แบบ
ไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
ไปเที่ยวบ้างเออไปงานบ้าง
ค่ะ
ก็ก็ใช้ให้คุ้มเลย
ครับ
ค่ะ
ใช่
อ่า
ก็ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะและอาจิก็เป็นตัวแทนกับทางพี่พิมพ์ด้วยยัง
ค่ะ
ครับ
ไงก็ขอให้ใช้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะแล้วก็ขายบอนสีได้เยอะๆมีคนเช่าห้องเยอะๆนะคะต้องขอขอบคุณพี่ต้อยแล้วก็พี่เพน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะค
ผมสวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
ครับครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดูแลกว่าเจ้าของ